กลับเข้าสู่เบรกที่สามนะครับของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีในวันดีๆวันครูนะครับและก่อนจะเข้าสู่ภาคพยากรณ์ตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส รวมถึงคุยสายสดนะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะครับ ทางเมเจอร์กันตนาบอสแคสติ้งนะครับได้จับมือกับทาง Turner Asia Pacific เปิดช่องการ์ตูนใหม่ครับชื่อว่าช่องทูนามิ ตั้งเป้าขึ้นเป็น top three ของช่องเคเบิลและดาวเทียมนะครับตามติดกับบูมแรงและก็ M Channel ทางเมเจอร์กันตนาบรอดคาสติ้งนะครับได้จับมือกับทาง Turner Asia Pacific เนี่ยเปิดช่องการ์ตูนใหม่ ที่ชื่อว่าช่องทูนามิเป็นช่องการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ออกแนวแอคชั่นผจญภัย ที่มีการรวบรวมเอาสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่นะครับจากทั่วโลก มาไว้มากที่สุด กลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือน้องๆคนดูผู้ชมตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป และได้มีการกำหนดเป้าหมายเรตติ้ง นะครับจะติด หนึ่งใน สาม อันดับของช่องเคเบิลและดาวเทียมนะครับหลังจากประสบความสำเร็จมาแล้วนะจากการเปิดช่องการ์ตูน นานาชาติบูมแรงนะครับซึ่งเรตติ้งเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง และ M Channel ได้อันดับสองของช่องเคเบิลและดาวเทียมนะครับ ทูนามิเนี่ยคือช่องบันเทิงที่รวมเอาบรรดาการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่นะครับซึ่งเป็นที่ชื่นชอบแหละของเหล่าแฟนพันธุ์แท้ การ์ตูนแอคชั่นนะครับที่จะสร้างประสบการณ์อันหลากหลาย ทั้งการผจญภัยสุดโลดโผนเหนือจินตนาการรวมถึงความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ชิงไหวชิงพริบแล้วก็มีแนวดราม่าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนในเรื่องของเบนเทนนะทุกคนรู้จักดีนะครับ ในเรื่องของ Justice League Unlimited นะครับ Teen Titan Transformer Prime รวมไปถึง Wolverine นะครับ Batman นะ แบทแมนศึกรวมพลังซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ช่องทูนามิก็ได้รับการออกอากาศในหลายประเทศ ในทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ ฮ่องกง และไต้หวันนะครับโดยบริษัท Turner Broadcasting System และ Asia Pacific Incorporated เป็นผู้บริหารและเผยแพร่ช่องทูนามิในเอเชียนี้ครับ
สี่ สาม สอง
หนึ่ง เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะกับ สีผม
ใช ฮะอันนี้แดดแรงไปหน่อยนะฮะสีแดดแดดกัดผมนะฮะ
วัยรุ่นมาก ก็เลยทำให้ผมสีซีดลงไม่ใช่คุณ
อ่ะเชิญนั่งกันก่อนดีกว่านะครับผมครับผม
เชิญนั่งเลยค่ะ
การ์ตูนอยู่แล้วชอบพวกการ์ตูนไอ้พวก
งานในวันนี้นะครับ ก็ได้มีดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานนะครับ
พวกแบบหุ่นยนต์หรือว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยก็ดูประจำอยู่แล้ว
ตัวอย่างเช่นที่เห็นในรูปนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับผม
คุณก๊อฟพิชยะนะครับ
ที่จะมีการ์ตูนดีๆให้ดูกันตลอด
น้องสายป่านอภิญญา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
นะครับ Stop the Star และ
มีผลกับชีวิตจริงอยู่ด้วยมันจะไม่เหมือนกับการให้เด็กไปนั่งเล่นเกมหรือพวกเราทุกคนแบบไปนั่งเล่นเกมอย่างเดียวอะไร
บอมเคพีเอ็น ครับ
ช่องนี้จะเป็นช่องซูเปอร์ฮีโร่นะครับคอนเทนต์จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เราจะรวบรวมซูเปอร์ฮีโร่มามากมายนะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็นแบทแมนซูเปอร์แมนไอออนแมนทรานส์ฟอร์เมอร์ X-Men นะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งทั้งทั้งหลายนะครับมารวมกันอยู่ในช่องนี้นะครับช่องนี้เราจะใช้ชื่อว่าเป็น Home of Superhero เลยนะครับ ครับผมก็ สามช่องเรียงติดกันนะครับบน พี เอส ไอ นะครับก็ M Channel แปดสิบแปด บูมแมลงช่อง แปดสิบเก้า และซูนามิช่อง เก้าสิบ ครับผมแล้วสำหรับกล่องรับสัญญาณอื่นๆ ตอนนี้เรากำลังพยายามปรับเข้ามาอยู่ให้ช่องติดกันแล้วก็หรือไม่ก็เบอร์เบอร์ประมาณนี้นะครับ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ครับ
ก็ว่าการที่มีตูนามิมามันทำให้แบบเหมือนเด็กๆได้ได้ดูการ์ตูนอ่าแล้วก็ได้ ได้เวลาดูการ์ตูนอ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่เสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆ เพราะว่าก็ว่า เด็กๆที่โตขึ้นอ่ะมันต้องมีจินตนาการที่แบบว่าในในเชิงครีเอทีฟในเชิงอะไรเงี้ยในการแบบเพราะการ์ตูนมันมีเนื้อเรื่องที่สอนการใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยการทำถูกทำผิดคือซูเปอร์ฮีโร่มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นต้นแบบการของการทำดีอะไรเงี้ยครับก็เชิญเด็กๆน้องๆครับที่ชอบการ์ตูนมาดูตูนามิก็คิดว่าน่าจะเป็นช่องที่ ถูกใจเด็กๆนะครับเพราะมีการ์ตูนแบบหลากหลายแบบด้วยครับครับผม
ก็เชิญชวนนะครับก็คุณผู้ชมความจริงผมว่าไม่ใช่เด็กๆหรอกผู้ใหญ่บางคนแม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็มีซูเปอร์ฮีโร่ในใจแล้วก็ทุกครั้งปัจจุบันนี้ถ้ามีโอกาสได้รับชมก็มีความสุขนะย้อนเวลาวัยเด็กนะครับสำหรับการออกอากาศเนี่ยถ้าเป็นทางช่อง พี เอส ไอ ก็คือช่องหมายเลขเก้าสิบนะปัจจุบันนี้ก็ออกอากาศแล้วนะครับก็เชิญชวนติดตามกันได้นะครับ มาเข้าสู่ในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตากันต่อนะครับ เริ่มที่คุณนุ่นนะเกิดวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สามแปด นะครับ เวลาบ่ายสามครึ่งวันอังคารใช่ไหมอ่ะใช่ถามลัคนาอะไรอยู่ระยอง ลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล นะครับก็อย่างที่บอกแหละตุลก็หลายๆอย่างที่คลุมเครืออึมครึม ไม่ชัดเจนมีปัญหาติดขัดอุปสรรคเนี่ยก็จะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีนะครับและช่วงนี้ก็ อยากจะให้ออกแรงเยอะๆในเรื่องของงานนะครับส่วนในเรื่องของอาชีพอ่ะเหมือนกันก็ปีนี้พยายามขวนขวายแสวงหา ผมจะไกด์ในส่วนที่เด่นนะครับ พฤหัสเป็นสีเลย นะอยู่เรือนมรณะถ้าเรียนโหราศาสตร์ไม่เสียนะครับหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเครื่องสังฆภัณฑ์ก็ได้ แต่ควรจะทำต่างถิ่นกำเนิด การทำบุญเสริมปีจรนี้เน้นอของมีคมฝากระวังอุบัติเหตุนะไปทำฟันขูดหินปูนซะแล้วก็ซื้อมีดปลอกผลไม้ก็ได้นะวะนะครับถวายพระสงฆ์ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ อ่ะคุณกนกนุชตอบไปแล้วนะโชคลาภวันนี้ขออนุญาตข้ามนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณประชาสองตุลาหนึ่งสาม สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีปฏิทินตรงกับวันศุกร์นะครับโชคเงินทำบุญอะไรดี ปีจรนี้นะครับถ้ามีโอกาสบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถาหรือซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ มากน้อยขอให้ทำนะครับส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินเสียอยู่ด้วยนะครับนะก็ไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนนั่นแหละ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณวิวันที่ยี่สิบห้าเดือนห้า สามแปด ตีสี่สี่สิบขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลอย่างนี้คือตัวอย่างที่ที่ที่ครบถ้วนนะครับบอกชัดเจนเลยว่า ฟ้าสว่างเป็นพฤหัสนะครับฉะนั้นในทางโหราศาสตร์ก็ต้องถือว่าคุณวิเนี่ยสุภาพสตรีนะครับเป็น คนวันพุธกลางคืนอยู่เรียนพยาบาลมาถูกกระดวงไหมคะ เนื่องจากลักษณะงานพยาบาลเป็นงาน support อยู่แล้ว นะก็เป็นงานบริการเป็นงานเบื้องหลังอยู่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะในพื้นชะตาคุณเองจะได้รับความเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้หญิงนะใช้ได้ระยะยาวใช้ได้ครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณนพดลขายยำลูกชิ้นกับ เฟรนช์ฟรายนะมาถูกทางหรือเปล่าแปดพฤศจิกา สองสี่ เวลาหกโมงเช้า ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์นะครับของกินพูดง่ายๆเอ่อของคุณเนี่ยเกิดอาทิตย์ศุกร์กาลี ถ้าจะขายของกินก็ต้องมีการจรมีการเดินทางนะครับวันหนึ่งคุณอาจจะมีจุดพัก มากกว่าหนึ่งจุดประจำนะหรือมีการสัญจรเดินทางเป็นลักษณะรถเข็น หรือร้านที่เคลื่อนที่ได้ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ถือว่าสมรูปส่วนในเรื่องของโชคลาภย่างสามสิบสี่ไม่เด่น การเงินเป็นอย่างไร สภาพคล่องเนี่ยจะเป็นห่วงสองช่วงคือช่วงไตรมาสแรกกับไตรมาสที่สาม นะมีโอกาสช็อตตึงชักหน้าไม่ถึงหลังฉะนั้นวางแผนให้ดี เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณโยความรักจะลงตัวเมื่อไหร่นะฮะสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ย่างสี่สิบนะ ย่างสี่สิบสองขออภัย สุดท้ายเลยนะผมยอมแพ้นะถ้าย่างสี่สิบสามยังไม่ลงตัว บายนะแต่เอาเป็นว่าแนวโน้มสูงครับที่จะสมหวังในเรื่องของความรักและคู่จริงๆของคุณเนี่ยถึงจะไม่ได้ดูโดดเด่นในแง่ของบุคลิกภาพภายนอกแต่ภายใน ภายในหล่อภายในเป็นคนดีและเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของสัมมาอาชีพด้วยนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณ คุณพระสิทธิ์หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเก้าสิบหก เวลา หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเกษียณอายุแล้ว ประกอบอาชีพอะไรดี ปีนี้ควรจะไปทำบุญปีนี้หลีกเลี่ยงการให้กู้ยืมหลีกเลี่ยงการค้ำประกันไม่เอาเลยนะ นะครับแล้วก็ให้ระวัดระวังปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาถ้าคุณมีโอกาสจะเข้าไปข้องเกี่ยวนะครับปีนี้ให้คุณซื้อชุดเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนถวายพระสงฆ์สำหรับศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ อาชีพเสริม ผมคงขออนุญาตแนะนำเป็นกลุ่มอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเนื่องจากช่วงอายุก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงแล้วนะ ความจริงพุธในดวงสวยพุธก็ผู้ขายตรงการเป็นวิทยากรถ้ามีพื้นฐานความรู้สามารถนำความรู้ประสบการณ์ไปถ่ายทอดในฐานะครูผู้สอนวิทยากรพวกนี้ ดีนะครับ นะหรือว่าขายตรงขายประกันนะครับลักษณะการจับแพะชนแกะการกินส่วนต่างการเป็นคนกลางในหน้าพวกนี้ได้ และอีกกลุ่มหนึ่งฮะ พฤหัสก็สวยเชียร์ให้เรียนโหราศาสตร์ นะเชียร์ให้เรียนโหราศาสตร์ คนที่เรียนโหราอย่าไปกลัวว่าเอ้ยฉันอายุเยอะแล้วฉันเรียนไม่ได้ผู้สูงวัย คนที่เคยผ่านโลก ทางโลกมาแล้วเนี่ย มีประสบการณ์เรื่องการทำงาน พอมาศึกษาโหราศาสตร์จะยิ่งปรับใช้กันได้ดีและด้วยวัยวุฒิ จะดูมีความน่าเชื่อถือเวลาพยากรณ์ จดเบอร์นะฮะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ ติดต่อพี่เจี๊ยบคุณเจี๊ยบนะคุณเจี๊ยบนิชาพัฒน์นะครับคอร์สใหม่ของทางสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จะเปิดต้นเดือนมีนานี้นะครับคุณประสิทธิ์ ต่อเลยครับ คุณ คุณสันเกิดวันที่สี่พฤษภาคม ศูนย์หก เวลาแปดโมงพังงานะครับ ราศีอะไร ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะพฤษภก็จะเตือนนะครับช่วงนี้เสาเล็งดวงชะตาอยู่ก็เป็นพินทุบาทก็ระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักกรณีถ้ามีคู่นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ในเรื่องของงานนะในเรื่องของงานอาชีพเนี่ยที่ถาม ก็คงจะไกลในกลุ่มที่เด่นที่สุดนะครับเกิดวันเสาร์ศุกร์เป็นสีอยู่เรือนงานโดยตรงด้วยพระเกียรติเกาะก็ ของกินสิ่งสวยงาม สินค้าแฟชั่นหนังเกม นะร้านดอกไม้ร้านเสริมสวยจิวเวลรี่เครื่องประดับ gift shop พวกนี้ทำได้ลองดูว่าเราชอบชอบในกลุ่มไหนนะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่เด่นนะ เลขรถดีสำหรับคู่หน้าครับ หกห้าศุกร์พฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแต่สี่สี่เนี่ยด้านดีก็คือเป็นคนเฉลียวฉลาดแต่บางครั้ง ตายน้ำตื้น นะ บางทีเชื่อคนง่ายจนเกินไปด้วยความเมตตาที่มีนะครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หลัง ได้เวลาของสายที่สองสำหรับวันนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
คุณอายเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาค่ะ
จ้ะพศ
สองห้าสามห้าค่ะ
กี่โมงครับ
บ่ายโมงค่ะ
โอเคคุณอายเป็นคนวันพุธพุธกลางวันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วง อายุย่างยี่สิบสาม
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ ถ้าจะให้เตือน ของคุณเนี่ยเนื่องจาก ใกล้จะเข้าสู่รอยต่อยี่สิบสามกับยี่สิบสี่ในช่วงครึ่งครึ่งปีหลังแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นห่วงอยู่สองเรื่องนะ ย่างยี่สิบสามเนี่ยกาลีจี้เรือนงานอยู่ก็ต้องบอกว่างานอาจจะมีปัญหาเยอะหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง และสอง
ค่ะ
ในแง่ความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด มีถ้าคุณมีคู่นะ ถ้าคุณมีคู่เนี่ยประคับประคองให้ดีๆหน่อยโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะกับสิ่งที่ผมพยากรณ์เกิดขึ้นบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกำลังจะเริ่มเรียนจบอะค่ะ ก็คือต้องหางานค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ
อยากรู้ว่างานนี่คือแบบว่าต้องทำในสายงานไหนอะค่ะ
เรียนอะไรมา
เรียนนิเทศค่ะ
นิเทศเนี่ยถ้าตรงนะถ้าหมายถึงว่าถ้าตรง field เลยของคุณเนี่ยจะต้อง จะต้องทำกับองค์กรที่มีต่างชาติถือหุ้นหรือข้องเกี่ยวนะ
ค่ะ
จึงจะดี
อืม ค่ะ
แล้ว แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นในลักษณะงานหนังทำได้ไหมครับ
ค่ะ ทำได้ค่ะ
นะคือถ้าเป็นลักษณะงานผลิตรายการ คุณผลิตสารคดีต่างประเทศนะหรือว่าอยู่ทำอยู่กับองค์กร ต่างชาตินะอันนั้นสมรูปอันที่สองถ้าเป็นในลักษณะของงานหนังงานภาพยนตร์งานเบื้องหลังเนี่ยพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
นะก็ก็ก็ถือว่าพอจะมีช่องทางให้ไป
ค่ะ
นะก็โชคดีแล้วแหละที่เพิ่งจบถ้าไม่ได้จบเนี่ยนะขณะนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปัญหาในเรื่องงานพอสมควรนะครับแต่ของคุณเนี่ยก็
อ๋อ
น่าผมฝากอย่างนี้แล้วกันนะ ช่วงช่วงเวลาปีนี้ผมตัดตามอายุย่างของหนูเนี่ยหางานได้ในช่วงนี้เลยหรือเปล่า
ค่ะ
นะก็ช่วงนี้ให้ปล่อยปลาสิบสองตัว
ค่ะ
นะแล้วก็หลังวันเกิดไปแล้วเนี่ย ครึ่งปีหลังงานทายดีนะครับ นะเหมือนจะมีคนดึงคนช่วยมีไหมมีติดต่อกับพวกรุ่นพี่หรือรู้จัก
อ๋อ
connection อะไรบ้างไหมฮะ
ยังค่ะ
มีไหมฮะ
ยังค่ะยังไม่มี
นะ หลังวันเกิดเนี่ยจะมีคนชักชวนจะมีเกณฑ์งานใหม่จะมีคนแนะนำนะก็ช่วงนี้ก็กระจายใบสมัครไปก่อน ส่วนสิ่งที่เตือนเรื่องที่สองเมื่อสักครู่เนี่ยถ้ามีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนี่ย ช่วงรอยต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยให้ประคับประคองหน่อยนะถ้าไม่ได้ห่างกัน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ห่างกันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อันดี
อืมค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
มีคำ โอเคนะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะสวัสดีครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับคุณปู้ เก้ากุมภา หนึ่งสี่นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันอะไรเอ่ยวันอังคาร สิบเก้านะครับ กรุงเทพ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะราหูทับดวงชะตาก็ให้ระวังเรื่องราวผิดหวังนะไม่ได้ดังใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่ามองโลกสวย ระวังเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีคนเล่นงานลับหลัง นะอันนี้คือสิ่งที่ ต้องระมัดระวังรวมถึงปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา เอ็นติดไหมเรียนอะไรดีสิบสี่มิถุนา สามเก้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีปฏิทินตรงกับวันศุกร์ ถ้าถ้า เอ็น ปีที่แล้วเนี่ยจะมีลุ้นนะแต่ว่าเกณฑ์ในการสอบแข่งขันปีนี้ก็ต้องถือว่าพอ พอใช้ได้นะ นะครับขวนขวายให้เต็มที่ฮะมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการสอบแข่งขัน ถามว่าเรียนอะไรดี พุธสวยนะครับถ้าชอบตัวเลขเรียนบัญชีถ้าเป็นแนวศิลป์ก็ภาษานิเทศ นะครับ พวก field พวก marketing sales รัฐศาสตร์ก็เน้นพวกการทูต Public Ad บริหารรัฐกิจกฎหมายมุ่งเน้นทนาย นะครับถ้าเตรียมตัวมาดีปีนี้มีโอกาสสมหวังนะครับก็สาขาวิชาก็อย่างที่ผมบอกนะลองดูว่าตัวเองถนัดในกลุ่มไหนนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณอัคราวุธเกิดวันพุธที่สิบแปดมิถุนายน สองสาม เวลาหกโมงจะมีโชคลาภไหม พุธกลางคืนเอาขออภัยพุธเช้า ตอนนี้อยู่ในช่วงย่างสามสิบห้านะครับ ผมที่ถ้าเป็นห่วงจริงๆเนี่ยจะเข้าย่างสามสิบหกเลยครึ่งปีหลังไปเนี่ย นะครับสภาพคล่องจะไม่ค่อยดีนะครับ นะแล้วก็มีเกณฑ์เสียทรัพย์ถ้าไม่ใช่กับครอบครัวก็คนรัก นะหรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพของตัวเองด้วยหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยถ้าเข้าวัด หาโอกาสนะครับบำรุงค่าน้ำประปานะส่วนช่วงนี้ถ้าได้เข้าวัดก็หมั่นทำบุญน้ำมันตะเกียงให้ต่อเนื่อง เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณพรพินันนะครับเกิดวันที่สิบห้าตุลาคม ศูนย์เจ็ด เวลาแปดโมงนะครับปฏิทินตรงกับวันพฤหัสใช่ไหมไม่ได้บอกมานะสิบห้าตุลาศูนย์เจ็ดพฤหัสโอเค ถามในเรื่องของโชคลาภทำอาชีพการทำบุญ ช่วงอายุย่างห้าสิบเอ็ดนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสได้ให้ความช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานะครับหรือคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการตัดแว่นรักษาดวงตาพวกนี้ไปบริจาคทรัพย์ อันนี้ใช่ ส่วนในเรื่องของอาชีพที่เด่น อาทิตย์สวยสุดไหวไหมนะฮะอาทิตย์หมายถึงอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไอ ที คอมพิวเตอร์ นะครับเดี๋ยวลองดูมีกลุ่มอื่นอีกไหม นั่นแหละครับ นะ ไอ ที คอมพิวเตอร์นะฮะหรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกระบบไฟฟ้ารับเหมาระบบไฟฟ้าก็ได้ดาวอาทิตย์ยังไปถึงธุรกิจค้าทอง เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณปุ๋ยขายของชำนะยี่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ เวลา เจ็ดโมงยี่สิบ ปฏิทินตรงกับวันพุธนะฮะงานที่เหมาะสม ของชำไม่เด่นหรอครับนะทั้งอังคารอังคารเสาร์นะครับ ก็โยงเรือนที่ไม่ดีอีก นะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไร ถ้าคุณมีฝีไม้สายฝีไม้ลายมือในเรื่องของของกินหรืองานเย็บปักถักร้อยเนี่ย นะหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าไม่ต้องแก้ไขซ่อมก็ได้ สมรูปดี ดีนะครับแต่ว่า ในช่วงย่างยี่สิบหกนี้ผมมองว่าอาจจะยังต้องทำ ทำในเรื่องของ ธุรกิจ ขายของชำไปก่อนนะอาจจะต้องเลยผ่านวันเกิดคือพูดง่ายๆถ้าจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยขอให้เลยผ่านวันเกิดไปก่อน นะก็อีกประมาณเดือน เดือนเศษๆเท่านั้น จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ ชิดสนุพงศ์เกิดวันที่หกสิงหา เวลา ปีสี่สองนะครับ เวลา เก้าจุดสามห้า นะครับปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถามว่าควรเรียนอะไร สักครู่นะครับ ที่เด่นนะครับ ที่เด่นเลยนะอังคารสวย ก็ รับราชการตำรวจ นะครับรับราชการในส่วนของอัยการ รับราชการในส่วนของปลัด นะ ซึ่งหมายถึงเรียนนิติกับรัฐศาสตร์ตามลำดับ ทันตแพทย์แพทย์ผ่าตัด นะครับวิศวกรนักเคมีนักวิทยาศาสตร์ พวกนี้คือกลุ่มที่เด่นที่สุด รองลงมานะครับถ้า แต่ว่าลักษณะงานเนี่ยควรจะถ้าเป็นวิศวกรเนี่ยควรจะมีเขาเรียกว่า <coughs> ควรจะทำลักษณะพวกงานซ่อม นะเอาใหม่นะฟังง่ายๆ เอาเน้นสโคปให้ให้ชัดลงไปแคบๆเลยคือวิศวะเน้นงานซ่อม เป็นหลักนะฮะส่วนอาชีพก่อนหน้าที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่เอานะเอาวิศวกร เน้นงานซ่อม อันนี้ถือว่าสมรูป และก็เด่น ต่อมานะครับ กลุ่มที่สองอันนี้ให้น้ำหนักดีกว่ากลุ่มแรกนะครับก็คือพระรหัสสวยเนี่ยทำงานในภาคสถาบันการเงินดีนะครับคือเรียนในสาขาที่จบมาแล้วทำได้สอง ในส่วนของ พระรหัสนี่หมายถึงอะไรแพทย์ นะทันตแพทย์ พวกนี้การเป็นครูอาจารย์ในระดับอุดมศึกษากลุ่มนี้เด่นส่วนรองลงมาวิศวะเน้นซ่อมพวกอัยการปลัดอะไรที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ไม่เอานะส่วนสุขภาพระยะยาวของคุณเนี่ยผมกังวลปัญหาพวกไขมันนะครับสายตาความดันแล้วก็ควรตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังเมื่อเลยเลขสามไปแล้ว เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณวิชาเกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเวลา ตีหนึ่งครึ่ง ปฏิทินสากลตรงกับวันอังคารแต่ฟ้ายังไม่สว่างถือเป็นคนวันเดิมนะครับยังเป็นคนวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์อยู่ถามงานความรักและก็สุขภาพ ความรักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยประคับประคองดีๆนะครับนะโดยเฉพาะช่วงย่างสามสิบแปดที่กำลังจะมาถึงนี่อีกไม่กี่เดือนเศษๆเท่านั้นนะส่วนในเรื่องของงานถ้ายังโสดอยู่คนเดียวไปก่อนส่วนเรื่องของงานกลับด้านกับเรื่องของรักงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดี ไม่ได้ดังใจติดขัดมีปัญหาแต่หลังวันเกิดคุณจะได้รับการ support มากขึ้นนะครับสุขภาพด้วยพื้นดวงก็เช่นเดียวกันนะปัญหาพวกกล้ามเนื้ออักเสบนะสายตาความดันระบบเลือดซึ่งอาจเชื่อมโยงถึงพวกอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจได้ ส่วนเลขรถดีอยู่แล้วนะครับพระฤหัสกับพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกสุดท้ายก่อนจะไปดูในเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับก็ จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจรวมถึงคงมีเวลาอีกสักเล็กน้อยในการตอบคำถามเพิ่มเติมพักกันสักครู่เดียวครับ